และไม่ให้เทคนิคหนึ่ง เวลาที่หนู อยากเป็นอะไรหนูเขียน ในห้องนอนของหนูหรือห้องอะไรที่หนูแบบห้องทำงานหนูก็ได้หนูเขียนจำนวนเงินของหนู อันเนี้ย หนูเขียนจำนวนเงินของหนูแล้วติดแบบให้หนูเห็นชัดๆบ่อยๆเวลาที่เราแบบปรารถนาบางทีแบบตอนแรกแบบฉันเหรอจะได้100 ล้าน ฉันเหรอจะได้แบบ10,000 ล้านแม่งก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่เวลาหนูเห็นสิ่งนั้นที่หนูเขียนบ่อยๆ ฉัน มี100 ล้านเขียนฉันมีรายได้100 ล้าน หนูรู้ปะ ในหัวหนู จักรวาลเขาจะเริ่มแบบทำงานแล้วคนนี้แม่งมุ่งมั่นแล้วเรื่องนี้ คือคุณเข้าใจไหมว่า เวลาที่เราเชื่อสิ่งใดมากๆแล้วเรากลั่นออกมาเป็นการเขียนเรากลั่นออกมาเป็นความรู้สึก แล้วเสพสิ่งนั้นบ่อยๆอ่ะ ได้สิ่งนั้นบ่อยๆอ่ะ มันเชื่อเว้ย เอาจะบอกว่าเป็นการหลอกจิตก็ได้ก็เป็นการหลอกจิตอ่ะ แต่เป็นการหลอกจิตที่ work ไหมล่ะ ดีกว่าในยุคตอนนี้ ให้คนอื่นมาหลอกจิต ให้หมอดูมาหลอกจิตน่ะ ให้นักการเมืองมาหลอกจิตน่ะให้นักข่าวมาหลอกจิตน่ะทำไมมึงยอม เฮ้อทำไมมึงยอมเหลือเกิน เข้าใจไหม ที่หลอกจิตตัวเองนี่ให้รวยให้มั่งคั่งมึงแบบแม่จะได้หรอ แม่หนูไม่โอเค อย่าตอแหลนะคะ ตอแหลกับเรื่องอื่นเรื่องนี้อย่าตอแหลโอเคไหมเรื่องนี้หลอกจิตได้หลอกจิตไปก่อน